ตำนานผีกะ ผีกะเป็นผีพื้นบ้านทางภาคเหนือ ผีพวกนี้จะมีลักษณะคล้ายผีปอบ คือเข้าสิงในคน และชอบกินของสดของคาว คนที่เลี้ยงผีกะ จะเป็นคนที่มีวิชาอาคม เล่นคุณเล่นของ ผีกะจะถูกเลี้ยงไว้ในหม้อดิน โดยมีผ้ายันสีขาวปิดปากหม้อไว้ โดยจะวางไว้บนเพดานบ้าน เจ้าของจะเซ่นผีกะด้วยไข่ดิบวันละฟอง ผีกะแต่เดิมคนที่เริ่มมาเผยแพร่คือพวกลิเก หรือพวกนักดนตรี ที่แสดงการละเล่นเรียกว่าผีกะ พระเอก นางเอก ผีกะชนิดนี้ลักษณะคล้ายวอกหรือค่างตัวเล็กๆสองตัว มักจะนั่งบนบ่าคนเลี้ยง ผีกะชนิดนี้มีคุณประโยชน์ตรงที่ หากใครเลี้ยงไว้ ไม่ว่าจะแสดงจะขี้เหร่แค่ไหน พอตกกลางคืนมันจะเลียหน้า ทำให้ยิ่งดึกยิ่งงดงาม การเลี้ยงผีกะจึงเป็นแฟชั่นของนักแสดงทางภาคเหนือในช่วงหนึ่ง และเผยแพร่หลายสู่ภาคเหนือในจังหวัดต่างๆ จนกระทั่งแยกเป็นหลายชนิด ผีกะมีคุณอนันต์ แต่ก็มีโทษมหันต์ หากใครเลี้ยงไม่ดี ปล่อยให้ผีกะอดๆอยากๆ มันก็จะสิงสู่ชาวบ้าน กินตับไตไส้พุง ต้องหาหมอผีมาไล่ออกไปเป็นประจำ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม จะได้ไม่พลาดเรื่องราวหลอนๆนี้นะคะ